สวัสดีค่ะหลิงหลิงจากเพจสวนแดงจินดาค่ะ เพจสำหรับคนที่รักสุขภาพรักสมุนไพรนะคะ วันนี้นะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกของผู้หญิงนะคะ วันนี้หลิงมีท่ากายบริหารนะคะ ที่จะช่วยยกกระชับมดลูกของเรานะคะ ไม่ให้หย่อนคล้อยนะคะทำให้ฟิตกลับมาดูดีได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีท่าอะไรบ้าง
ท่าแรกนะคะเราเริ่มจากการนอนราบไปกับพื้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาขาทั้งสองข้างนะคะ ตั้งฉากไว้นะคะ แล้วยกก้นขึ้นนะคะ ค้างไว้ 15 นาทีนะคะ ช่วงเวลาที่ค้างไว้นะคะ ให้เราหายใจเข้าออกตามปกตินะคะ หลังจากนั้นก็วางก้นลงนะคะ แล้วยกขึ้นใหม่อีกรอบนะคะ ค้างไว้ 15 นาทีนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ประมาณ 5 ครั้งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆเปลี่ยนท่านะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยเกร็งหน้าท้องนะคะ ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณช่องคลอดนะคะกระชับค่ะ ท่าที่2นะคะ ให้เราคุกเข่านะคะ เหมือนท่าในคลิปเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆเอนหลังนะคะ แล้วก็แอ่นหลังนะคะ ท่านี้นะคะเราจะค่อยๆทำนะคะ 15 นาทีนะคะ เวลาเราเอนหลังนะคะ หรือว่าแอ่นหลังนะคะ ให้เราเนี่ยค่อยๆทำนะคะ ให้เราเนี่ยรู้สึกถึงการตึงของเส้นหลัง แล้วก็แอ่นของช่วงขานั่นเองค่ะต่อไปนะคะ ท่าที่3นะคะ เราจะยกขานะคะ ให้สูงที่สุดนะคะ แล้วก้มหัวลงเอาหัวนะคะ แตะตรงพื้นได้เลยนะคะ ท่านี้นะคะจะเป็นการยกกระชับมดลูกนะคะ ให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ท่านี้เราจะทำสลับขาไปนะคะ 15 ครั้งนะคะ ต่อ 1 เซตนะคะ ท่าที่4นะคะ ให้เรานะคะ ยืนก่อนนะคะ แล้วค่อยสควอตลงไปนะคะ ทำเอามือ เอาข้อศอกนะคะ ดันจากขาข้างในนะคะ พยายามให้ขานะคะแหวกให้ถึงที่สุดนะคะ แล้วก็ค้างไว้ 15 นาทีนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ประมาณ 5 ครั้งนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำเป็นเซตต่อไปค่ะ ท่านี้ช่วยให้อุ้งเชิงกรานของเรานะคะ แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ ท่าที่5นะคะ ให้เรานอนราบไปกับพื้นนะคะ แล้วยกขานะคะ ปั่นเป็นจักรยานนะคะ ปั่นแบบนี้นะคะ 15 ครั้งนะคะ หายใจเข้าออกตามปกตินะคะ ปั่นจักรยานแบบนี้นะคะ 5 รอบด้วยกันนะคะ แล้วระยะเวลาที่เราปั่นนะคะ 15 วินาทีค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยให้มดลูกของเรานะคะ ไม่หย่อนคล้อยนะคะ กระชับมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ท่านี้สามารถทำได้บ่อยเลยนะคะ สามารถทำก่อนนอนก็ได้ค่ะ จะช่วยให้มดลูกของคุณกระชับมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ ท่าที่6นะคะ ให้เรานะคะ ยกก้นขึ้นมานะคะ เหมือนดังคลิปเลยนะคะ ยกก้นขึ้นมาแบบนี้ ค้างไว้ 15 วินาทีนะคะ ยกก้นแบบนี้นะคะ 5 รอบนะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยให้มดลูกของคุณนะคะ กระชับนะคะ ไม่หย่อนคล้อยนะคะ เพราะท่านี้เราต้องใช้การบังคับลมหายใจเข้าออกนะคะ แล้วการที่ค้างไว้นานๆเนี่ยจะทำให้เลือดลมนะคะ ไหลเวียนบริเวณมดลูก และบริเวณเชิงกรานของเรานะคะ ไหลได้ดีค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ 5 รอบนะคะ แล้วเปลี่ยนท่าค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราต้องหาที่นะคะ หากำแพงบ้านหรือว่าอะไรนะคะ เอาก้นนะคะ ไปชิดตรงกำแพงนะคะ แล้วเอาขาเหยียบยกขาขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราโกยบริเวณมดลูกนะคะ จะอยู่ระหว่างอุ้งเชิงกรานนะคะ ให้เราสอดนิ้วโกยไปได้เลยนะคะ รอบๆนะคะ ทำแบบนี้นะคะ 5 รอบนะคะ ค้างไว้แล้วก็โกยไปเรื่อยๆนะคะ จะช่วยยกกระชับมดลูกของคุณนะคะ ทำให้มดลูกของคุณน่ะกระชับมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ทำแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆ สามารถทำก่อนนอนก็ได้ค่ะ ท่านี้เนี่ยนิยมทำกันนะคะ จะช่วยได้จริงๆ ต่อไปนะคะ เราจะคุกเข่านะคะ แล้วเราจะขมิบนะคะ ขมิบช่องคลอดของเรานะคะ แล้วก็ค้างไว้ 15 นาทีนะคะ แล้วกั้นลมหายใจนะคะ ทำแบบนี้ 15 ครั้งนะคะ
เป็นไงบ้างนะคะกับท่ายกกระชับ หลิงคิดว่าสาวๆนะคะ สามารถทำตามหลิงได้เลยนะคะทำทุกวันเป็นประจำนะคะ จะช่วยยกกระชับมดลูกของคุณให้กระชับนะคะ และนอกจากที่เราจะออกกำลังกายท่ายกกระชับแล้วนะคะ เราควรที่จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่ช่วยให้ คุณนะคะมีสุขภาพที่ดีนะคะ หลิงเลือก Whey Protein นะคะของซิปนะคะ นี่ หลิงใช้เลย Whey Protein ของซิปนะคะ นอกจากโปรตีนที่จะช่วยให้ร่างกายของเรามีกล้ามเนื้อแล้วนะคะ ยังช่วยลดขจัดไขมันส่วนเกินออกไปด้วยนะคะ มีมัลติวิตามินนะคะ คือมีวิตามินหลากหลายนะคะ วิตามิน B วิตามิน D นะคะ ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ หลิงเลยเลือกที่จะไว้วางใจให้ซิปดูแลหลิงนะคะ นี่ รสชาติของเขานะคะ ทานง่ายค่ะ เป็นรสกล้วยนะคะ เวลาทานนะคะ สามารถทานแทนมื้ออาหารแทนท้องว่างได้เลยนะคะ หลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วนะคะ ร่างกายก็สูญเสียพลังงานนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาเครื่องดื่มนะคะ ที่จะมาทดแทนพลังงานที่เสียไปอย่างรวดเร็วนะคะ หลิงเลือก Zip Whey Protein Multi Plus ค่ะ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวหลิงจะแปะข้อมูลท้ายวิดีโอนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาข้อมูลไปหาซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวหลิงจะแปะไว้ที่ข้อความนะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย